전화이다.
그날 산에 우리만 있었던 게 아니야. 누군가 저 산 위에서
사람들을 죽이고 있다. Jirisan.
ปริศนาความลึกลับในภูเขาจีรีซาน เรื่องราวเกี่ยวกับภูเขาจีรีซาน ที่เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของเกาหลี อุทยานแห่งนี้เนี่ยยังเป็นอุทยานแห่งชาติที่ครอบคลุมถึงสามจังหวัด นับว่าเป็นอุทยานที่ใหญ่มากๆ ซึ่งอุทยานแห่งนี้เนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีชาวบ้านอาศัยอยู่ และก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาปีนเขาสำรวจธรรมชาติกันมากมาย ซึ่งอุทยานแห่งชาตินี้เนี่ยก็จะมีคนคอยดูแลที่เรียกกันว่าเรนเจอร์ หรือเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์จีรีซาน โดยที่เราเนี่ยจะมาขอแนะนำตัวละครสองตัวละครหลักด้วยกันก่อน คนแรกที่เราจะมาแนะนำให้รู้จักนั่นก็คือ คังฮยอนโจ ที่รับบทโดย ju ji hoon ชายหนุ่มที่เป็นน้องใหม่ ที่เขานั้นเนี่ยได้จับคู่กับรุ่นพี่สุดโหดอย่างซออีคัง เมื่อเขามาถึงจีรีซาน ทำให้เขานั้นเนี่ยได้สัมผัสพลังพิเศษที่สามารถมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า อีกทั้งยังสามารถเห็นได้ว่านักปีนเขาที่สูญหายนั้น คนเหล่านั้นเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน ซึ่งตัวเขานั้นเองเนี่ยก็ไม่ทราบเลยว่าสัมผัสพิเศษนี้เนี่ยได้มาแต่ใดกัน ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บอกความลับนี้ให้กับรุ่นพี่อย่างซออีคังได้รู้ ซออีคังที่รับบทโดยชอนจีฮยอง หญิงสาวที่เป็นเรนเจอร์ที่มีความสามารถและเชี่ยวชาญในเรื่องของการปีนเขา เธอมีความชำนาญเรื่องเส้นทางในภูเขาแห่งนี้ เนื่องจากตอนเด็กๆนั้นเนี่ยเธออาศัยอยู่บริเวณแถวๆอุทยาน ทำให้เธอเนี่ยได้คลุกคลีกับภูเขาจีซาน นั่นทำให้เธอเนี่ยคือเรนเจอร์ที่เก่งอย่างมาก เปิดเรื่องมาเนี่ยเราจะได้อยู่ในปี สองพันสิบแปด เป็นปีที่พระเอกของเราซออีคังได้มาบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ ซึ่งวันแรกที่เขามาทำงานนั้น ก็ถูกจับให้ไปปฏิบัติภารกิจตามหาตัวเด็กชายที่หายไป ซึ่งนับว่าเป็นการตามหาที่ท้าทายอย่างมาก และด้วยเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยเริ่มสนิทกับซออีคังมากขึ้น และหลังจากนั้นเนี่ยซีรีส์เนี่ยก็พาเราข้ามมายังปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็เปลี่ยนไป ตัวนางเอกนั้นเนี่ยจากคนที่ชำนาญในเรื่องปีนเขา ในวันนี้เนี่ยเธอนั้นเนี่ยไม่สามารถเดินได้อีกต่อไป ส่วนพระเอกของเรานั้นเนี่ยก็นอนโคม่าเป็นเจ้าชายนิทรา เกิดอะไรขึ้นในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ พวกเขาทั้งคู่ไปเจอเหตุการณ์อะไรมา ที่ทำให้พวกเขานั้นเนี่ยต้องตกเป็นสภาพแห่งนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป คุณต้องลองไปดู ซึ่งซีรีส์ Jirisan เนี่ยเป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญลึกลับซ่อนเงื่อน ที่ทีมเรื่องเนี่ยจะพาเราเนี่ยไปเห็นถึงความลึกลับในภูเขาอันกว้างใหญ่นี้ ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ อีกทั้งยังมีผู้ไม่ประสงค์ดี พยายามสร้างทางให้นักปีนเขาหลงทาง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างมาก ว่าชายผู้นี้เนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรกัน ซึ่งเราว่าซีรีส์เนี่ยค่อนข้างทิ้งปมไว้น่าสนใจอย่างมากเลย คือมันทำให้ตัวคนดูเนี่ยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ชายปริศนาที่โผล่มาตอนที่สองเนี่ยก็ทำเราช็อกเป็นตามๆกันว่าแบบอะไรวะเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยน่าจะพาเราเนี่ยเจออะไรที่อึ้งกว่านี้แน่นอน มาแค่สองตอนแรกเนี่ยก็ทำเรางงเลย บอกเลยนักแสดงเนี่ยทั้งพระเอกนางเอกหรือว่านักแสดงสมทบเนี่ยการันตีเลยว่าตัวซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยได้คนเขียนบทที่เคยฝากผลงานที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือ Kingdom ที่เราคิดไว้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยน่าจะต้องมีจบแบบพีคๆแน่นอน และเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ผู้กำกับฝีมือดีที่เคยฝากผลงานที่เรารู้จักดีนั่นก็คือ Goblin และ Sweet Home และอีกอย่างที่การันตีเรื่องนี้เลยนั่นก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเปิดตัวตอนแรกด้วยเรตติ้งสูงสุดในประวัติศาสตร์ของซีรีส์สุดสัปดาห์ของช่อง Tvn เลย โอ้โห ที่เราพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ ก็สำหรับเราเนี่ยที่เราดูไปแล้วเนี่ยเราได้ดูมาเนี่ยเราบอกเลยว่าภาพเรื่องนี้เนี่ยสวยมากๆเลย ภาพสวยเหมือนเราดูสารคดีเหมือน พาเราไปดูธรรมชาติอะเอออะไรแบบนั้นเลยอะอีกทั้งตัวซีรีส์เรื่องนี้ยอมรับจริงๆว่าเขาเนี่ยสร้างปมที่แข็งแกร่งไว้ คือยังไงยังไงเราก็อยากดูอะว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้น คือมันอาจจะมีตอนที่เหนื่อยๆมากหรือว่าเอื่อยๆบ้างนะสำหรับเรามันก็ยังดูได้เรื่อยๆอะเออในสองตอนแรก เหมือนเขาเนี่ยพยายามค่อยๆปู ค่อยๆเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่รวมๆเนี่ยเราว่ามันยังน่าติดตามอยู่ถึงแม้มันจะมีจุดเอื่อยบ้างเล็กน้อย ก็ถ้าใครเนี่ยชอบแนวระทึกขวัญลึกลับซ่อนเงื่อนแบบนี้ เรื่องนี้เนี่ยคุณต้องลองไปดู ถ้าใครเนี่ยอยากให้เรามาแนะนำซีรีส์เรื่องไหน หรือชอบซีรีส์เรื่องนี้ อยากพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะ แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์และกด sub กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เพราะทุกๆไลค์และทุกๆ sub เนี่ยเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำคลิปต่อไปจริงๆสำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย